คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงนะคะมาขยับมาอัปเดตค่ะเรื่องราวของตัวเลขคนบันเทิงกันบ้างดีกว่านะบอกเลยว่างวดนี้มีคนบอกว่ารวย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 แน่นอนค่ะ
อืม เออ
มาดูกันค่ะขอเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้พระเอกท็อปนารากรคนนี้ตัวตึงเริ่มมาที่คนแรกดีกว่า
อืม
เขาไปทำการแสดงหมอลำหลังจากที่ฟ้าสว่างแล้วก็เต้ยลากันเรียบร้อยแล้วพร้อมออกเดินทางต่อแต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น
อ่า อะไรจ๊ะ
ยังไง
จังหวะนั้นค่ะหนุ่มท็อปเนี่ยก็เดินมาที่รถพร้อมกับบอกหนุ่มโบวัชระบอกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าชนรถของพี่นะเพราะว่าช่วงนี้รถของพี่ก็คือพระเอกท็อปเนี่ยนะคันดำคันเนี่ยคุณผู้ชม
เออ โดนชนตลอดใช่ไหมคันเนี้ย
เขาบอกโดนชนตลอดเลยเลขทะเบียนก็คือ1นหนูจอจาน2532กรุงเทพมหานครคุณผู้ชมด้านพระเอกท็อปบอกว่าผมเนี่ยตามมาทุกงวดเหมือนกัน
อืม อ่า
อืม
ตั้งแต่ได้ป้ายทะเบียนมาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เป็นไง
เลข32เนี่ยผมทุ่มไม่อั้นมาแล้วนะ
เฮ้ย นี่มันช่องเรานะ32
นี่
ตรงกันเป๊ะเลยคุณผู้ชมค่ะเอาล่ะเฮงเฮงรวยรวยถ้าใครดูข่าวนี้อยู่นะจ๊ะเลขทะเบียนก็คือ2532นั่นเองค่ะ
เอ อ อืม
เอาไปต่อกันดีกว่าคนเดียวกลัวแบบไม่จุใจ
เดี๋ยวจะเหงาเดี๋ยวจะเหงา
ไม่พอไม่พอ
เมื่อวันก่อนพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเจ้าพ่อยืนหนึ่งแห่งวงการนักเสี่ยงโชคมาถึงบันเทิงไทยรัฐนี่
เออ
เดี๋ยวชุดชมพูนี่ใครอ่ะ
เดี๋ยว อันนี้คุณแจ๊กกะลีน
อ๋อแจ๊กกะลีนเนาะ
อ๋อ
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนั่นชุดสูทด้านหลังคุณผู้ชม
เออ
อ่ะพี่หญิงอ้อมผู้สื่อข่าวของเรารีบทำหน้าที่ตัวแทนหมู่บ้านนักเสี่ยงโชคทันที
ค่ะ นี่ไปชาร์จตัวไม่ให้แกวางของด้วยนะ
เออ
เอาแบบเรียวๆสดๆโอ้ยชาเย็นในมือวางก่อนพ่อเอ้ย
เออหรือจริงๆจะปล้นสูตรเขาหรือเปล่า
สังเกตไหมนี่
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะโต๊ะเรามีไหประจำโต๊ะด้วยเหรอ
เออ
นี่
เอาไหนำโชคไปดักรอพี่มนต์สิทธิ์ถึงหน้าลิฟต์เลยคุณผู้ชมแล้วก็ให้พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยทำการล้วงลูกปิงปองที่เขียนตัวเลขไว้เรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
อ่ะ
พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเขาก็ลุ้นให้โชคแฟนคลับเนี่ย3ตัวท้ายแล้วก็2ตัวท้ายซึ่งก่อนจะหยิบตั้งใจอธิษฐานแหม
แกสวดมนต์บทไหนเนี่ย
มีการ พนมมือขึ้นมาด้วย
อ๋อ
สวดอะไรก็แล้วแต่สวดให้ถูกหน่อยนะพี่นะนะคะแกบอกว่าแกเนี่ยจริงจังนะอยากจะให้โชคแฟนเพลงเนี่ยได้รับทรัพย์สุดๆเลยพอตั้งจิตอธิษฐานก็ร่ายคาถาเสร็จปุ๊บพี่มนต์สิทธิ์ก็ล้วงลูกปิงปองทันทีโดยรอบแรกค่ะพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยหยิบลูกปิงปองมา3ลูกได้เลข
อืม
411
อุ้ยเลขเบิ้ล
อุ้ย เลขเบิ้ลด้วยนะ
นี่ไงชัดๆเลยนะคะเพิ่งเขียนใหม่ๆ
เอ๊ะ หรือจะเป็น42 1บวก1ได้2
หรือจะเป็น42เพราะ1 มัน2
อ่ะแล้วแต่
เออแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เนาะ
ตัวใช่ไหม และครั้งที่2ขอหยิบ2ลูกพร้อมกันเลยนะคะบอกว่า2ตัวท้ายนะ
อ่า
เลขที่ล้วงได้ก็คือ
คือ
2แล้วก็9ค่ะ
อ่า
ขอให้เลขพี่มนต์สิทธิ์นะที่จับครั้งนี้ทำให้แฟนๆรายการบันเทิงไทยรัฐเนี่ยถูกแล้วก็รวยทุกคนนะคะ
ขาดอีกตัวเดียวก็รางวัลที่1แล้วเรือนขวัญเอ
เสีย้ดาย
ย
เออ
จริงๆเลยวันหลังพี่แกมาใหม่หยิบเลยนะรอบแรก3
<laughs>
อืม
รอบหลัง3เอาให้มันครบ
เออให้ครบให้ครบ
ค่ะ
ๆนะคะ เอานะคะไปดูฝ่ายหญิงกันบ้างดีกว่าจากเจ้าพ่อเรื่องตัวเลขมาต่อกันที่สาวคนนี้กันบ้างน้องเรไลไลฟ์สดนั่นเองหรือว่าเรไลให้โชคค่ะล่าสุดไปงานประจำปีที่วัดพระแท่นดงรักจังหวัดกาญจนบุรีมีตัวเลขมาฝากด้วยนะคืองี้คุณผู้ชมสาวเรไรเนี่ยแล้วก็ครอบครัวไปเที่ยวงานวัดกันคนข้างๆคุณผู้ชมแน่ๆหน้าสวยเหมือนกันเลย
สิ อ่ะ
เป็นน้องสาวแท้ๆของเธอเองของน้องเรไรเอง
อ๋อเหรอถือว่าหน้าคล้ายกัน
ถือโอกาสมาทำบุญค่ะไปในตัวด้วยเลยก็แล้วกันซึ่งนอกจากจะไหว้พระทำบุญแล้วก็ทำการเสี่ยงโชคฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐนะด้วยการเสี่ยงเซียมซี
อืม อืม
ซึ่งเลขที่สาวเรไรเขย่าได้ก็คือ
คือ
27อุ๊ย
เอ๊ะ
หรือจะเป็น72
ยอมได้เลขนี้พี่แจ๊กกะรีนตามมานานนะ
โอ้โห
เลข Miss Universe อ่ะ72อ่ะไม่ออกสักทีอาจจะเป็นงวดนี้ก็ได้
นี่เขาจะมี Miss Universe คนใหม่แล้วเลขยังไม่ออก
<laughs> ตามมาตั้งแต่ต้นปีคุณผู้ชมค่ะ
เอ อ
ลอตเตอรี่เธอนะกลับมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ถ้าถูกลอตเตอรี่เธอจะกลับมาทำบุญที่วัดแห่งนี้และพร้อมกับบอกว่าแฟนๆที่ดูอยู่
อ๋อ
มันมานเด้อขอให้
นี
จ้า
โชคเด้อ
่
นี
ทั้ง
่
โอ้โห
27ทั้ง72 มาแม่มา
เหมากันมาหมดเลยนะ
อะไรก็ได้แหละดูแล้วก็จดแล้วก็จะตามเขาสักงวดแหละนะคุณผู้ชม
เออ